มึงคิดดูนะเว้ย คือกูออกจากบ้านตั้งแต่7 โมงเช้าแล้วออกมาแล้ว
เออเดี๋ยว วันนี้มึงแต่งตัวสวยนะเนี่ย
กูรู้
ต่างหูซื้อที่ไหน
ก็ทั่วไปปะ
แจ็คเก็ตอะ
อ๋อห้างไงคะ
รองเท้าอะรองเท้า
ก็คนหนวดธรรมดาปะวะ
สร้อยอะ
สร้อยก็ของที่บ้านไงแต่ไม่หลอกลงแล้วอะกูสวยจบนะ
สวยจ้ะสวย
สวยจริงครับ
ชมเราเหรอ ชอบเราปะเนี่ย
พวกมึงสองคน ไปสนิทกัน ตั้งแต่ตอนไหน
แต่กูว่านะ พวกมึงสองคนเนี่ยก็เหมาะสมกันอยู่นะ ทั้งดาว
และเดือนมหาลัย
มหาลัยอะเนอะ
มึงว่างใช่ปะ
ทำไมวะ
ไปกับกูหน่อยดิ
ไปไหน
ไปกับกูหน่อยเร็วเร็ว
ไปไหนแล้วมึงจะไปไหนวะ
มาทำอะไรกันอ่ะ
คำถามนี้อีกแล้ว ทำไมอ่ะพายจะมาหาแฟนพายไม่ได้เหรอ
คิดถึงเราเหรอ
และใจคอเนี่ยจะไม่ให้เราเข้าบ้านเลยหรือยังไง
ก็ได้ก็ได้
ถ้ามึงไม่เลิกบ่นมึงได้ตายมันสมจริงแน่เชเอม
เอาเลยค่ะกูพร้อมตายมากเนี่ย
มึงเป็นไรเนี่ย
กูเป็นกระเทยไง
เอาหน้าเราต้องสู้ สู้จนกว่าจะชนะ
พายรักคินไหม คินรักพายนะ
เราต้องเลิกกันใช่ไหมอะ
เราไม่จำเป็นต้องเลิกกันเลย เรามาเริ่มต้นใหม่กันนะ
พายขอเวลาทบทวนหน่อยนะ